โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์นะครับผมก็เป็นในตัวรัน อาร์ ซี เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีคีย์นะครับผมก็รีบไปใช้กันเลย แล้วก็กดไปที่รูปบ้านนะ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะสำหรับคนที่จะวางสคริปต์นะ แต่ผมแนะนำให้กด Quick Executor ตรงนี้นะครับผมอ่าวางลงไปแล้วก็กด Execute นะครับ กด Yes แค่นี้นะครับผมแล้วก็รอสคริปต์โหลดนะครับผมซึ่งลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปหรือใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับโอเคก็เลือกอาวุธแล้วก็ไปออโต้ฟาร์มนะครับ ซึ่งมันก็อัปเดต สิบเจ็ด แล้วนะครับ เอ๊ะ อัปเดต ยี่สิบ ดีน้อง เออ นั่นแหละครับผม ก็เป็นว่าแบบฟาร์มใช้ได้อยู่นะ ก็อาจจะมี lag ๆนิดนึงนะครับ ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งลิงก์หรืออะไรก็อยู่ในคอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย